โอเค ไป โอเคไหม มีรถมา มีรถมา ถอยหลังก่อน
มันเข้านู่น เข้านู่น
โน่นมีรถเข้ามา เปลี่ยนเกียร์ง่ายๆนะครับ มีระบบเปลี่ยนเกียร์นะครับ ระบบเหมือนรถยนต์เดะเลยครับ ถอยหลังก็เพลงก็จะปิดนะครับ แล้วก็มีระบบกล้องถอยหลังนะฮะ ไป ไป โอเคฮะ ค่อยๆไปนะ โอเคไหม เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันที่หน้ากสิกรใช่ไหม หน้าตัวปลาหมึกใช่ป่ะลูก แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ เหมาะวิ่งในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็วิ่งในพวก ซอกซอยนะครับ ที่ไม่ใช่ถนนถนนใหญ่นะครับนะอันนี้ไม่มีจดทะเบียนไม่ได้นะครับ แต่คือใช้งานได้นะครับ วิ่งความเร็วสูงสุดก็อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด นะฮะ
พ่อ
เดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวขวา
อันนั้นมันเร็วด้วย
เลี้ยวแล้ว เปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ วิ่งสูงสุดที่ สี่สิบเจ็ด นะฮะ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ประมาณ อันนี้ผมเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วนะครับ ด้านนอกจะเห็นผมเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ ปลอดภัยนะ โอเค กำลังยูเทิร์นนะฮะ ไซส์นี่เทียบเท่ากับตัว นิสสันมาร์ชนะครับ เพราะวันนั้นเราจอดคู่นิสสันมาร์ชใช่ไหมลูก ใช่ป่ะ อ่า ไซส์นี่เท่ากับนิสสันมาร์ชเลยนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ คันนี้ต่อทะเบียนไม่ได้นะครับ ก็คือ เราไว้วิ่งในซอยในหมู่บ้านนะครับ ประหยัดมากนะครับ ไฟฟ้า นะครับ นี่เรายูเทิร์นนะฮะ จริงๆไม่ควรออกมาถนนใหญ่นะครับ แต่อันนี้คือผมเอามา test ระบบนะครับ ก็ควรขี่ในหมู่บ้าน ขี่ในซอยชุมชนนะครับ เนี่ยมีไฟเลี้ยวนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องระบบ ไฟนะครับ นี่ฮะเราก็เลี้ยวปึ๊บ แล้วก็ถ้าออกถนนใหญ่ก็ชิดซ้ายหน่อยนะครับ แต่ไม่ควรออกนะฮะ เอาที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะ
นั่นไงเห็นแล้ว
อ่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันที่กสิกรนะครับ อันนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายก็จริงนะครับ แต่ขับง่ายครับ คล้ายๆกับรถกอล์ฟครับนะ feel ประมาณรถกอล์ฟนะครับ แต่มีหลังคาปิดขับตอนฝนตกได้ มีที่ปัดน้ำฝนนะครับ แล้วก็ระบบไฟจะเป็นระบบประตูเป็น central lock นะฮะ เดี๋ยวผมเปิดเลี้ยวขวาออกก่อน ระบบประตูเป็น central lock นะฮะ แล้วก็มีกระจกกระจกเป็นไฟฟ้านะครับ อ่าเวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวเหมือนรถยนต์เนี้เลยนะครับ มันก็จะดับให้นะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วก็ดับให้นะครับ รถน่ารักฮะ รถขับน่ารัก ขี่ในหมู่บ้านขี่ในชนบทดีนะครับ บอกเลย ในซอกซอยซอยเล็ก ๆ ที่ไม่ใช่ถนนถนนใหญ่ครับ ขี่ได้ นะฮะ เนี่ยวิ่งประมาณ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ประมาณนั้น อันนี้ไปกลับที่ผมวิ่งก็ประมาณสิบกว่าโลได้นะครับ ขึ้นสะพานนะ ขึ้นสะพานสูงๆ ก็กำลัง drop ลงหน่อยนะครับประมาณ สี่สิบสี่อ่า ประมาณนี้เนาะ คันนี้ใหม่มากนะ คือ ซื้อมามือหนึ่ง <laughs> ใหม่มาก มือหนึ่งนี่คือแสนแปดเก้านะครับ จริงๆรถเนี่ยถ้า search คำว่า SCP นะครับ นี่วิ่งมาเซเว่นได้นะครับ ปลอดภัยขนของได้เยอะด้วยข้างหลัง หรือว่าเป็นคนนั่งก็ได้ วิ่ง SCP นะ search คำว่า SCP นะครับ แล้วก็ Z สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเจอขึ้นเลยนะครับ ราคาออกใหม่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ไม่รวมระบบแอร์นะ ไอ้ระบบแอร์เนี่ยติดตั้งเพิ่มมานะครับ สามหมื่น บาทนะครับ อ่าบางบางบางร้านก็ สองหมื่นเก้าพัน นะครับทำโปรไปนะครับ ก็รวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยรถเนี่ยอยู่แสนแปดเก้าหมื่นนะครับ เออแสนแปดเก้าพันนะครับแสนหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันนะครับ อันนี้ผมขายให้ราคาหลักหมื่นนะ สภาพสวยพร้อมใช้นะครับ อ่าตอนนี้หนึ่งพันสองร้อยโลแล้วฮะ สภาพพร้อมใช้นะครับ แอร์เติมน้ำยาแอร์ได้ครับ เย็นฉ่ำแน่นอน พวงมาลัยไม่หนักนะฮะ เพราะว่ามีการทดรอบของพวงมาลัยมาแล้วนะครับ ไม่หนักเลย แต่จะต้องชินหน่อยเพราะว่าออกสไตล์เป็นรถยุโรปครับ ไอตัวไฟเลี้ยวจะเหมือนรถเบนซ์นะครับ จะอยู่ด้านซ้ายนะครับนะปกติรถญี่ปุ่นจะอยู่ด้านขวาใช่ไหมไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายเหมือนรถเบนซ์พวก ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ นะครับ ขับก็ไม่ได้ยากมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันนะครับ
นี่ไง
ที่
เห็นแล้ว
นี่ที่กสิกรนะฮะ
ข้างหน้าถึงแล้ว
แล้วก็นิ่งครับพวงมาลัยนิ่งรถนิ่งนะครับ
แล้วก็ข้างหน้าจะถึงแล้วด้วย
ก็ขับได้เรื่อยๆครับ
นี่ไงถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้วพ่อ
แล้วนี่มีคนมาถ่ายรูปเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวผม ลองเปิดเปิดกระจกให้ดูนะฮะ เป็นไฟฟ้านะฮะกระจกเดียวแรงด้วยโอ้ สวยมากเลย นี่เป็นไง ไฟฟ้าเป็นไง
มีมีตัวชีสด้วย
นี่โอเคเดี๋ยวเราจอดถ่ายรูปกันก่อนเนาะโอเคไหม โอเคครับไปลง ดับไฟได้ครับ อ่ะเมื่อกี้ลงลงฝั่งนี้นะ เมื่อกี้ยืนรอก่อนพ่อถ่ายรูปแป๊บนึง ยืนรอนี้นะ นี่ฮะ รอบคันถือว่ายังสวยครับเหมือนรถใหม่ฮะเพราะเบาะ เบาะก็ยังหุ้มหุ้มเบาะอยู่นะครับ ล้อเป็นล้อแม็กนะฮะ
และบอล มันจอดไม่ได้
ไม่เป็นไรลูกจอดได้แป๊บเดียว ยืนยืนบนนี้นะเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปแป๊บนึง นี่ครับ ข้างหน้ารถซิตี้นะครับไซส์ประมาณนี้ครับไซส์รถซิตี้ โอเคนะกระจกมองซ้ายมองขวา ครบพร้อมใช้ฮะ โอเคสอบถามได้ครับ สวยๆเลย ไป เดี๋ยวพ่อพาไปถ่ายรูปกันนะโอเค โอเค